นี้ เราก็จะให้ z1 เท่ากับ a บวก bi และก็ z2 เนี่ยก็คือ c บวก di ไปนะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์ค่าสมบูรณ์ z1 บวก z2 ทั้งหมดกำลังสองเนี่ย มันก็คือการ เอา z1 แทนเป็น a บวก bi ไปก่อน แล้วก็ z2 แทนเป็น c บวก di ไป เอาส่วนจริงมาอยู่ด้วยกัน เอาส่วนจินตภาพมาอยู่ด้วยกัน หลังจากนั้นก็ใช้สูตรพีทาโกรัส ก็จะได้อย่างนี้ออกมาใช่ไหม รูทก็จะหายไปเพราะว่าเจอกำลังสอง แล้วก็ใช้สูตร กำลังสองสมบูรณ์เลยนะ หลังจากนั้นแล้วก็ จัดรูปสักหน่อยหนึ่ง a กำลังสองบวก b กำลังสองมาอยู่ด้วยกัน แล้วก็ c กำลังสองบวก d กำลังสองมาอยู่ด้วยกัน มันก็จะเหลือ 2ac บวกกับ bd เราดึง2เนี่ยออกข้างนอกเป็นตัวร่วมนะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้สังเกตดูว่า เอ๊ะ อันนี้มันก็คือ ตัวนี้นี่ใช่ไหม อันนี้มันก็คือ ตัวนี้ ตรง2วงเล็บ AC บวก BD เนี่ย อันนี้เราต้องมาวิเคราะห์ดูอีกทีหนึ่ง คือ Z1 คูณ Z2 สั่งยุคเนี่ยนะ มันจะได้อะไร มันก็ได้ A บวก BI ไปคูณกับ C ลบ DI แล้วถ้าเราคูณแจกแจงกันเข้าไปก็จะได้ AC บวกกับ BCI ลบ ADI แล้วก็บวก BD คราวนี้เอาส่วนจริงมาอยู่ด้วยกัน ก็กลายเป็น AC บวก BD บวกกับ BC ลบ ADI ก็จะได้งี้ใช่ไหม นี่ไงเห็นยัง เห็นอะไรไหม ตัวเนี้ยคือส่วนจริง RE Z1 Z2 สังยุคมันจะได้ AC บวกกับ BD ใช่ปะ นี่ไง ที่เราติดไว้ตรงนี้ไง เพราะฉะนั้น ตรงเนี้ยเราก็สามารถเขียนได้เลยว่า มันก็คือ ค่าสมบูรณ์ z1 กำลัง2แล้วก็บวกกับ ค่าสมบูรณ์ของ z2 กำลัง2แล้วก็บวกกับ 2 RE Z1 Z2 สังยุค นั่นเอง นี่ก็คือการพิสูจน์นะ